อ่าสวัสดีครับ เที่ยงกว่าๆแล้วนะ ทานข้าวทานปลากันหรือยังครับ <laughs> ครับผม วันนี้ช่างแกะนะฮะช่างแกะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเอาดาบศอกนะครับ ดาบสั้นนะฮะ ดาบสั้นมา มาขายนะครับ อันนี้ อ่านี่นี่จะเป็นพวกดาบยาวนะครับ ดาบมือเดียวเนาะ ดาบมือเดียวก็จะมียี่สิบสามนิ้วยี่สิบสี่นิ้วนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะ อันนี้ก็เป็นดาบที่ผมทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นดาบคู่นะฮะดาบคู่นี่ใช้เพลงดาบอาธมาศนะครับ อาธมาศก็สิบเก้านิ้วนะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นดาบเดี่ยวก็ไม่ไม่ว่ากันนะครับ และ ไอ้ มันจะมีดาบศอกอีก อีกอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยผมก็เคยเอามาขายนะครับ ดาบศอกนี่ทำออกมาสี่สี่เล่มแค่นั้นแหละนะเป็นดาบศอกนะครับอันนี้นะ ดาบศอกนะครับ อันนี้คือดาบศอกนะฮะ ในสมัยโบราณนะครับ นักนักรบชาวล้านนานะครับ ก็จะ พกถ้าออกออกสนามรบนะฮะออกสนามรบนี่ก็ จะจะมีดาบอยู่สองเล่มนะฮะที่ที่ติดตัวไปนะครับ คือดาบดาบยาวนะครับ ดาบยาวนี่ก็เป็นดาบเนี่ยครับ ดาบ ดาบหลักว่างั้นนะนะดาบยาวเนี่ยจะจะถือ ถือด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือแล้วก็ จะมีดาบสั้นนะครับเหน็บเหน็บเอวไว้นะเหน็บเอวไว้ แล้วก็อันนี้ก็สะพายหลังนะครับ เวลาลบกันเนี่ยเขาก็จะ ชักออกมาสองเล่มนะครับผม สองเล่มเข้าประจันบานกันก็ดาบนี้ก็ฟันฟันมาเลยนะ มือขวาก็ฟันนะมือซ้ายเนี่ย จะใช้รับนะ เวลาฟันมาเนี่ยใช้รับมันก็เหมือนดาบสองมือเหมือนกัน ใช้รับบ้างใช้แทงบ้างนะฮะใช้แทงนะฮะ อันนี้มันจะแหลมเปียบเลยนะฮะดาบสั้นเนี่ยคือใช้ใช้แทงอย่างเดียวนะครับเนี่ยนะ คือคือแทงทำไมต้องทำแหลมเปียบอย่างเงี้ยนะฮะนะจะเล่าให้ฟัง สมัยก่อนเนี่ยนักรบสมัยก่อนเนี่ยครับนักรบทางอยุธยาทางพม่าเนี่ยนะ เกาะหรือว่าทางนู่นนะครับทาง ทางรัชฉานทางนู่นนะครับทางไอ้พวก อ่าเขาเรียกรัชฉานพวกไทยใหญ่อะไรพวกนี้นะครับ เกาะเขาจะถ้าทางเหนือเนี่ยทางไทยใหญ่ทางทางทางเมืองลื้อเมือง สิบสองปันนาอะไรนู่นนะครับเกาะเขาจะเป็นหวายนะฮะใช้หวายใช้หวาย สานเป็นเกาะนะฮะ อย่างเงี้ยฟันไม่เข้านะ แทงก็ไม่เข้า <laughs> มันเพราะมันไม่ค่อยแหลมไง มันมันแหลมน้อยนะแทงไม่เข้านะ แทงไม่เข้าก็ก็มีคำล่ำลือว่า ไอ้พวกพวกไทยใหญ่นะครับพวกไทยใหญ่นะหนังเหนียวไงหนังเหนียวนะ ก็เหนียวจริงเหมือนกันเพราะว่าพวกไทยใหญ่นี่จะเล่นของนะสักยันกันนะ สักยันก็แก้ด้วยอะไรอ่ะแก้ด้วยฝังการฝังตองนะครับดาบเหนือเนี่ยนะ ดาบเมืองนี่จะฝังตองนะครับเพื่อเพื่อไปปราบเงี้ยวครับอันนี้เขาเรียกดาบปราบเงี้ยวนะฮะนี่นะ ดาบปราบเงี้ยวนี่ฝังตองเนี่ย เหนียวเหนียวยังไงก็กระจุยกระจายหมดอะนะ ไม่เหลือครับผม ไอ้แม่ทัพเงี้ยวในกองทัพเงี้ยวมาละลายอยู่ที่ลำปางเนี่ย <laughs> ตายเป็นพันๆเลยแม่แม่ทัพใหญ่นี่ก็โดนดาบนี่แหละ ดาบสลีกันชัยฝังตองเนี่ยแหละเสร็จ มะก้องด้องไปสอง สองลายนะฮะแม่ทัพเงี้ยวนะที่ว่าเหนียวเหนียวนะพวกเงี้ยวเนี่ยจะใช้ง้าวเป็นอาวุธนะ ส่วน พม่ากับอยุธยาเนี่ยเมื่อก่อนก็รบรบกับทางล้านนานะครับในสมัยพระเจ้า ติโลกราชนะครับกับกับพระพระเจ้า บรมไตรโลกนาถนะครับสมัยอยุธยานะครับ เสื้อเกราะทางทางอยุธยาเนี่ย พวกแม่ทัพใหญ่ๆที่เก่งๆนะเขาจะเกาะเขาจะเป็นหนังไงพม่าเหมือนกันเกาะนี่จะใช้หนังนะ ยังก็แทงฟันไม่เข้าครับ ต้องปราบด้วยอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ยอาวุธลับของทางเหนือนะครับเขาเรียกว่าดาบศอกนะครับเนี่ยแหลมเปียบนะฮะตรงนี้นะ เนี่ยใช้ ใช้เจาะเกาะเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้นะใช้เป็นอาวุธ อาอาวุธที่สองของของนักรบล้านนานะครับนะทุกคนจะต้องมีนะครับจะรูปทรงต่างๆนะครับอันนี้ผมทำออกมานะครับ คือเป็นกึ่งกึ่งดาบกึ่งหอกนะฮะอันนี้ใช้พุ่งได้นะครับเนี่ยใช้พุ่งระยะ สามสี่ เมตรเนี่ยพุ่งได้เลยมันปลายเหมือนปลายหอกนะครับ ปลายเหมือนปลายหอกเหมือนพระขันนะฮะเนี่ยฮะนี่นะ ก็ทำแบบอย่างเนี่ยครับฝักเฝึกนี่ก็ทำแบบนี่แหละครับ ถักหวายอะไรสวยงามมากเลยนะครับอันนี้ผมทำขึ้นมานะครับ เอ่อ ทำไว้ทำไว้เฉยๆนะอันนี้เก็บมาประมาณสิบปีแล้วนะอันนี้นะไม่ใช่ว่าทำเมื่อวานนะ สิบปีนะอยู่เนี่ยครับผมก็เก็บไว้ไม่ได้ไม่ได้เอาออกมาให้ใครเห็นนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็จะเอามาแบ่งให้พี่ๆเขาใช้กันบ้างนะครับ อ่าพี่ๆที่ชอบ ชอบดาบและเก็บสะสมดาบไว้นะครับผมว่ายังไม่มีนะครับอันนี้นะรับรองว่าไม่มีเลยครับ ดาบศอก ปลายแหลมแบบนี้นะอาจจะมีเป็นดาบศอกทรงใบข้าวใบคาทรงอะไรเนี่ยแต่แบบนี้เนี่ยไม่มีใครทำออกมานะครับเนี่ยอันนี้ผมแกะ แกะแบบมาจากของโบราณเลยนะครับอ่านี่ครับมีมีอยู่ไอ้ ขั้วเง่าเขาอยู่ที่วัดลำปางหลวงนะครับนะอันนี้นะผมก็ไป ไปแกะแกะลอกแบบเข้ามานานแล้วครับเนี่ยนะ อันนี้เป็นเหล็กแบริ่งนะพี่นะเหล็กแบริ่งนะครับบางและคมมีสองด้านนะครับบางและคมข้างนี่มีเป็นสันนะครับเนี่ยนะให้แทงได้เลยนะอันนี้แทงทะลุเกาะได้เลยนะฮะ แล้วก็อย่าไปแทงกันก็แล้วกันนะรับรองว่าไม่รอดนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้ผม ผมจะทำให้คนที่ชอบจริงๆนะครับนะผมจะขายเล่มละแค่ สามพัน พอละนะมีอยู่สี่เล่มแค่เท่านั้นนะนะไม่มีอีกแล้วนะครับอันนี้นะ ต่อไปเนี่ยให้ผมเล่มเป็นแสนก็ไม่มีขายละมีอยู่สี่เล่มเนี่ยนะครับผม ส่วนประเภทดาบต่างๆนี่ก็มีมีอยู่ครับลายไม้สวยๆนะครับอันนี้นะ เป็นยี่สิบสามนิ้วนะครับมีมีทำไว้หลายหลายต่อหลายเล่มมีเยอะเหมือนกันนะ สิบเก้านิ้วเนี่ยสามพันห้าเนาะเนี่ยสิบเก้านิ้วนะครับอันนี้ อันนี้จะไปพม่านะครับ <laughs> อันนี้นะอันนี้อันนี้ของพี่ซอนะครับเนี่ยจะส่งให้เขาวันจันทร์นะครับอันนี้นะ อันนี้ไปต่างประเทศละอันนี้นะครับผมมีอยู่สองอ่าสิบเก้านิ้วนี่อ่าตกอยู่ อ่าสามพันห้าร้อยบาทนะครับนะแล้วยี่สิบเอ็ดนิ้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ดนิ้วนี่ก็จะ ยี่สิบเอ็ดนิ้วนี่จะเท่าไหร่อ่ะสามพันแปดร้อยนะ ถ้ายี่สิบสามนิ้วก็ สี่พันห้า เนาะ ถ้ายี่สิบสามนิ้วขึ้นไปนะครับ ต้องสั่งทำนะครับนะ ไม่ได้ทำไว้นะครับผม เพราะว่ามันยาว มันยาวแล้วมันราคามันค่อนข้างแพง อันนี้ก็มีอยู่นะฮะ สิบเก้า นิ้วนะฮะ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม นะฮะ แล้วก็มีอันนี้สี่เล่มนะครับ เนี่ยนะ สี่เล่มเนาะ สี่เล่มนะ เล่มละ สามพัน แค่นั้น ก็เท่ากับมีด มีดเดินป่าผมเล่มหนึ่งแค่นั้นแหละ อันนี้ยาวนะครับ ยาว เดี๋ยว ยาวก็ประมาณ สิบสอง นิ้วมั้ง โอ้ ยาว สิบสี่ นิ้วครึ่งเลยนะครับ เนี่ยนะ สิบสี่ นิ้วครึ่งนะ ปลายแหลมเปียบเลยนะครับ อันนี้นะ เนี่ยครับ ปลายแหลมเปียบเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ทำจากเหล็กแบริ่งนะ อันนี้นะ ทำยากครับ สันเนี่ย ทำยากมาก อันนี้นะ ถ้าไม่ตรงก็ไม่สวย เนี่ยครับ มีละ ใน ในล้านนาเนี่ย ผมว่ามีอยู่สี่เล่มเนี่ย ไม่มีใครทำอะ <laughs> อย่างนี้นะครับผม นอกจากเป็นพระขันอะไรไปเลย ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ดาบศอกนะครับ อันนี้เป็นดาบเจาะเกาะนะครับ ดาบเจาะเกาะนะฮะ ฟัน ฟันเป้งปังเป้งปังแบบแทงนะฮะ รับบ้างนะ เข้าคุกวงในนะครับ ดาบนี่หลุดมือ ดาบนี่สำรองนะครับ เข้าปั้มกันเนี่ย เสียบ <laughs> ครับ นักรบโบราณเนี่ย เนี่ยครับ สมัยพ่อ พ่อเจ้าทิพช้างเนี่ยเขาก็ใช้ ใช้กันดาบสั้นเนี่ยนะครับ ดาบสั้นเอาไปซ่อนนะ ซ่อนอยู่ใน ใน ในเสื้ออย่างเงี้ย เสื้อ เสื้อผ้าเมืองเงี้ยครับนะ ซ่อนกันไปนะ เมื่อก่อนพม่าครอบครองลำปางอยู่ไงครับ ชาวบ้านเนี่ยใช้ดาบยาวในพม่ามันเห็น เขาก็ซ่อนอย่างเงี้ยไปครับ เวลาจู่โจมพม่านะครับ พม่าเนี่ย ยึดวัดลำปางหลวงมาไง <laughs> มีประวัติศาสตร์นะ อ่ะ ก็โดนตายกันทั้งกองทัพอะ อยู่ที่ลำปางนะ บน บนพระธาตุลำปางหลวงนะครับ พม่าเนี่ยมาตายนั่นอยู่กองทัพหนึ่งนะครับ เลือดเนี่ยไหลลงบันไดเขาโบราณว่านะครับ ไหลลงมาอย่างน้ำตกเลย <laughs> โดนพ่อเจ้าทิพช้างนะครับ หนานทิพช้างนะครับ ต้นตระกูลเจ้าเจ็ดตนนะครับ ทางภาคเหนือนี่แหละครับ กำลาบให้ละลายเป็นกองทัพ วันนี้ผมก็จะไปก่อนนะครับ เนี่ยมีอยู่สี่เล่มแค่นั้นนะครับ เล่มละสามพันนะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ใครโอนก่อนผม ผมให้ก่อนนะครับ ว่าว่ากันไป สวัสดีครับ